ธรรมาภิบาล หรือบางครั้งนักวิชาการไทยมักเรียกว่า การบริหารจัดการที่ดี Good Governance เป็นแนวคิดที่มีแหล่งกำเนิดมาจากตะวันตก และแพร่ขยายจนสามารถเสริมสร้างความนิยมทั่วโลกอย่างสูง นับจากศตวรรษ 1990 เป็นต้นมา ในบทนี้จะได้วิเคราะห์แนวคิดดังกล่าวอย่างเฉพาะเจาะจง โดยเริ่มจากการวิเคราะห์ถึงที่มาของแนวคิดดังกล่าว และเงื่อนไขของการขยายตัว ปัญหาความคลุมเครือของความหมายอันเนื่องมาจากการต่อสู้ช่วงการนิยม Contested Concept รวมทั้งกระแสการวิพากษ์ที่มีต่อแนวคิดธรรมาภิบาล และสุดท้ายจะได้วิเคราะห์ถึงการนำแนวคิดดังกล่าวเข้าสู่สังคมไทย ธนาคารโลกกับธรรมาภิบาล คำว่าธรรมาภิบาลเกิดขึ้นมาโดยแยกไม่ออกจากการกำหนดยุทธศาสตร์ด้านการช่วยเหลือประเทศด้อยพัฒนา และกำลังพัฒนาของธนาคารโลก ในรายงานของธนาคารโลกที่เป็นจุดกำเนิดของแนวคิดธรรมาภิบาลสมัยใหม่คือ Sub-Saharan Africa from Crisis to Sustainable Development 1989 ธนาคารโลกได้วิเคราะห์ว่าประเทศแถบซับซาฮารันแอฟริกาตกอยู่ภายใต้วิกฤตที่เรียกว่า Crisis of Governance ดังจะเห็นได้ว่าดินแดนเหล่านี้ตกอยู่ภายในภาวะล้าหลังทางการพัฒนา ระบบเศรษฐกิจหยุดนิ่ง ขาดการเคลื่อนไหว ความยากจนในระดับรุนแรง เป็นปัญหาที่แพร่กระจายอยู่ทั่วไป
โดยสรุปธนาคารโลกมองว่า Crisis of Governance จากปัญหา 3 ประการ ประการแรก เมื่อองค์การระหว่างประเทศให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศเหล่านั้น แต่ภาครัฐไม่สามารถนำโครงการที่ได้รับความช่วยเหลือไปดำเนินการให้เกิดประสิทธิผลได้ ประการที่สอง ภาครัฐในประเทศต้องพัฒนาเหล่านั้นขาดความยึดมั่นผูกพันและความกระตือรือร้นที่จะดำเนินการปฏิรูปประเทศของตนได้อย่างจริงจัง ประการสุดท้าย ปัญหาคอร์รัปชันแพร่ระบาดในภาครัฐอย่างรุนแรงและกว้างขวาง ธนาคารโลกได้ใช้คำว่า ภาคีภิบาล หรือ Governance ในความหมายที่แตกต่างไปจากผู้เขียนใช้ในบทที่ 2 ด้วยเหตุนี้ เพื่อมิให้เกิดความสับสน ผู้เขียนจึงขอใช้คำดังกล่าวโดยการทับศัพท์ คือ Governance ซึ่งพบในรายงานฉบับนั้น ธนาคารโลกได้ให้ความหมายของ Governance ประกอบด้วย 3 มิติ มิติแรก เป็นรูปแบบของระบอบการเมือง อาทิการปกครองโดยระบอบเผด็จการ มิติที่ 2 เป็นกระบวนการใช้อำนาจในการจัดการทรัพยากรทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศเพื่อการพัฒนา มิติที่ 3 เป็นความสามารถของรัฐบาลในการออกแบบ กำหนด และนำนโยบายไปปฏิบัติ รวมทั้งการสะสางภารกิจให้แล้วเสร็จ
จากความหมายทั้งสามมิติดังกล่าว จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า มิติที่หนึ่งเป็นประเด็นทางการเมือง ส่วนมิติที่สองและสามเป็นประเด็นด้านการบริหารงานสาธารณะ ต่อมาในช่วงต้นศตวรรษ 1990 ธนาคารโลกได้เปลี่ยนจาก Governance ไปเป็น Good Governance ซึ่งการใส่คำว่า Good เข้าไปแสดงถึงการประเมินคุณค่าเชิงบวกด้วยความมั่นใจและอย่างแจ่มชัด มิอาจปฏิเสธเป็นอื่นไปได้ กล่าวคือ Good Governance หรือธรรมาภิบาล มีเพียงแต่เป็นระบบของการตัดสินใจเพื่อกำหนดนโยบายและการนำนโยบายไปปฏิบัติเท่านั้น ในรายงานของธนาคารโลก ฉบับปี 1994 เรื่อง Governance the World Bank Experience ได้ระบุว่า ธรรมาภิบาลประกอบด้วยสี่มิติ 1. การจัดการภาคสาธารณะ Public Sector Management ซึ่งประกอบด้วยการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์การเพื่อให้เกิดความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์แบบใหม่ที่มุ่งเน้นการบริหารจัดการที่ดี การปรับปรุงระบบการจัดทำงบประมาณ และกำหนดให้ผู้จัดการงานสาธารณะทำสัญญาจ้างที่ระบุถึงการเน้นผลปฏิบัติงานเป็นสำคัญ 2. ความสำนึกรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง Accountability 3. การวางกรอบกฎหมายเพื่อการพัฒนา Legal Framework for Development โดยการสร้างระบบกฎหมายที่มีเสถียรภาพ มีความคงเส้นคงวา และสามารถทำนายผลได้ เพื่อเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้นักธุรกิจเกิดความมั่นใจ 4. ความโปร่งใสและการเปิดเผยข้อมูล Transparency and Information ซึ่งการกระทำที่โปร่งใสและเปิดโอกาสให้สาธารณชนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ จะทำให้ประชาชนมีความไว้วางใจต่อระบบราชการมากขึ้น พร้อมๆกับเสริมแรงให้ข้าราชการเกิดความสำนึกรับผิดชอบสูงขึ้น
ประการแรก ธนาคารโลกและ IMF ต่างมองว่าหากประเทศไร้ธรรมาภิบาล หรือมีการบริหารจัดการที่ไม่ดี ก็จะก่อให้เกิดการคอร์รัปชันสูง และการคอร์รัปชันจะเป็นอุปสรรคสำคัญที่เหนี่ยวรั้งการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศด้อยพัฒนาและกำลังพัฒนา ส่วนใหญ่มีปัญหาเกี่ยวกับการคอร์รัปชันสูง เนื่องจากประเทศเหล่านั้นขาดการบริหารจัดการที่ดี ทำให้รายได้ของรัฐถูกใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวของผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูง และส่งผลให้เหลืองบประมาณเพียงเล็กน้อย ที่จะนำไปใช้การพัฒนาทางด้านการศึกษา การสาธารณสุข การสร้างพื้นฐาน และการพัฒนาเศรษฐกิจ ประการที่ 2 ธนาคารโลกช่วยประเทศด้อยพัฒนา และกำลังพัฒนาในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้สถาบันและจัดระบบทำงานที่โปร่งใส โดยพัฒนาเครื่องมือทางกฎหมาย ในการแก้ปัญหาการคอร์รัปชัน อาทิ การเน้นกระบวนการยุติธรรมที่เป็นอิสระในการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อให้สามารถลงโทษผู้กระทำผิด โดยไม่ยกเว้นแม้ว่ามีอิทธิพลทางการเมืองสูงเพียงใด
ประการที่ 3 ธนาคารโลกได้กำหนดกลไกและวิธีการกำกับติดตามการคอร์รัปชัน อาทิ การใช้บุคคลทำหน้าที่กำกับติดตามข้าราชการ ที่คอยกีดขวางมิให้ระบบมีส่วนร่วมของประชาชนสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครอบคลุม และเป็นธรรม ตัวอย่างเช่น การจัดโครงการฝึกอบรมแก่ผู้สื่อข่าว เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถและความเข้มแข็งให้กับหนังสือพิมพ์ในการวิเคราะห์และรายงานข่าวเกี่ยวกับการคอร์รัปชันที่เชื่อมโยงกับการบริหารสาธารณสุขในทุกๆแง่มุม โดยองค์กรที่ทำหน้าที่ต่อต้านการคอร์รัปชันเหล่านี้จะทำรายงานไปยังธนาคารโลกสำหรับใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณาอนุมัติเงินกู้ต่อไปในอนาคต ประการที่ 4 ธนาคารโลกพยายามค้นหามาตรการการป้องกันการคอร์รัปชันในโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากธนาคาร โดยในปี 1996 และ 1997 ธนาคารโลกได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะเพิกถอนสิทธิ์แก่ผู้ประมูลโครงการใดๆ ที่ใช้วิธีการโกงหรือคอร์รัปชันในโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากธนาคาร ผู้ประมูลจะต้องเปิดเผยข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการจ่ายค่าคอมมิชชั่น หรือค่าชดเชยต่างๆที่ต้องจ่ายให้แก่หน่วยงานท้องถิ่น และหน่วยงานต่างประเทศ นอกจากนี้ ธนาคารยังให้คำแนะนำเกี่ยวกับการลงนามสัญญาการจ้างงานเอาไว้อีกด้วย ว่าจะต้องมีการระบุคำมั่นสัญญา ว่าจะไม่มีการจ่ายสินบน ใต้โต๊ะ ในกรณีที่ไม่สามารถทำตามสัญญาได้ หรือเจตนาที่จะไม่ปฏิบัติตามสัญญาที่กำหนดไว้ เพื่อ ป้องกันมิให้เกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นในการประมูลงานระหว่างประเทศ
ความคลุมเครือของมโนทัศน์ธรรมาภิบาล เมื่อธนาคารโลกได้ริเริ่มแนวคิดธรรมาภิบาลขึ้น ในไม่ช้าหลักธรรมาภิบาลได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางทั้งองค์การโลกบาลต่างๆ ทั่วโลกได้นำแนวคิดดังกล่าวไปใช้กันอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นกองทุนการเงินระหว่างประเทศ International Monetary Fund IMF ธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชีย Asian Development Bank AsDB ธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งแอฟริกา African Development Bank AfDB UNDP United Nations Development Programme และ USAID United States Agency for International Development เป็นต้น จนอาจจะกล่าวได้ว่าไม่มีองค์การโลกบาลใดในทศวรรษที่ 1990 ที่ไม่เปิดรับแนวคิดธรรมาภิบาลที่ริเริ่มโดยธนาคารโลก 4. แนวคิดธรรมาภิบาลในสังคมไทย ระบอบการปกครองของไทยอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยแบบเสรีนิยม นักรัฐศาสตร์ไทยมีการกล่าวถึงความปรารถนาที่พัฒนาระบอบการเมืองของประเทศที่วางอยู่บนพื้นฐานของการถ่วงดุลอำนาจและการตรวจสอบกันมานานแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่เชื่อมโยงกับแนวคิดพหุนิยม แต่ไม่ค่อยเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับหลักธรรมาภิบาลมากนัก จนถึงช่วงต้นทศวรรษที่ 2530 อิทธิพลของแนวคิดธรรมาภิบาลจากตะวันตกจึงเริ่มเข้ามา โดยผ่านนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นคือนายอานันท์ ปันยารชุน
5. ความสำคัญของธรรมาภิบาล และความหมายขั้นต่ำ กล่าวโดยสรุป แนวคิดหลักธรรมาภิบาลในสังคมไทยมีปัญหาเช่นเดียวกับของธนาคารโลก และในองค์การโลกบาลอื่นๆ กล่าวคือ เป็นแนวคิดที่ขาดความชัดเจน มีการช่วงชิงความหมาย เพื่อฉกฉวยการนิยามให้มีนัยยะของการบริการจัดการสาธารณสุข โดยพยายามไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับประเด็นทางการเมือง มีความยืดหยุ่นสูง และนับวันความหมายของหลักธรรมาภิบาลจะขยายตัวพองโต จนกระทั่งครอบคลุมคุณลักษณะของการบริหารจัดการภาครัฐที่ดีในทุกๆด้าน